สาวๆรีบเปิดฝาเร็วเข้า โอ้จูลี่ได้แตงโมน่ากินจังเลยแล้วมีอาล่ะ โอ้โหมันคือพริกแดงสุดเผ็ด โชคร้ายจังเลยที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะ ฉันคิดว่ามีอาควรเริ่มก่อนนะเพราะของเธอไม่อร่อยที่สุด ก็ได้หวังว่ามันจะไม่เผ็ดมากนะฉันจะลองคำเล็กๆก็พอ เอ้ยไม่อร่อยสักนิดเลยไม่อยากกินแล้ว ก็ได้เป็นไงเป็นการเพื่อ challenge นี่มันเลวร้ายมาก อะไรอะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ สาวๆตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วฉันควบคุมไฟไม่ได้ โอ้ยมือฉันโอ้ไม่นะวัฟเฟิลของฉันไหม้หมดเลย ต้องปิดปากเธอไว้ด้วยแตงโม เขายังชั่วมีอาเป็นยังไงบ้างก็โอเคนะ เจ๋งวัฟเฟิลของฉันไหม้เกรียมเลยยังไงก็ต้องลอง โอ้ยแย่ที่สุดเลย แล้วครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้ว้าวมีอาได้เค้กเจ๋ง โอ้โอ้ดูเหมือนบลูเบอร์รี่กลมๆต้องเป็นของจูลี่ละ มีอากฎก็เป็นกฎนะเธอต้องให้มันกับจูลี่ละ ไม่ต้องห่วงเธอยังมีเค้กสามเหลี่ยมเหลืออยู่นะ ตอนนี้มีอาให้บลูเบอร์รี่กลมๆกับจูลี่ ระวังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย พอกันทีฉันจะเอามันมาเอง หยุดนะห้ามทะเลาะกันใน challenge มีอากินเค้กกันเธอเร็วเข้าเราจะได้ไปต่อ สบายมากมันอร่อยมากด้วย ไม่คิดเลยว่าเค้กจะอร่อยขนาดนี้ลงตัวสุดๆอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่สงสัยเรื่องการไร้มารยาทของไมอาเลย เปิดได้แล้ว จะได้อะไรนะ โอ้โหพิซซ่าเจ๋งสุดๆงั้นมากินให้หนำใจกัน หยุดนะห้ามเข้าใกล้มัน ฉันจะกินอย่างมีความสุขคนเดียวเท่านั้น พวกเธอเห็นนั่นไหมมันเป็นชิ้นสามเหลี่ยม หมายความว่ามันเป็นของฉัน กลิ่นหอมจังเลยจูเลียเสียใจด้วยนะมันเป็นสามเหลี่ยมนะ กฎก็เป็นตามกฎและยุติธรรมด้วยฉันต้องกินพิซซ่าชิ้นนี้ อร่อยจังเลยดีมากๆฉันว่าฉันควรกินพิซซ่าที่เหลือด้วยนะ จูลี่เอามานะ คิดว่าฉันจะให้จริงๆงั้นเหรอไม่ทาง โอ้ไม่นะ พิซซ่าแสนอร่อยของฉันหล่นหมดเลยอะ ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี พวกเธอทำมันลงไปเนี่ยตอนนี้ฉันไม่กินเหมือนพิซซ่าเลย พอกันทีได้เวลาฉันเปิดฝาแล้วโอ้โหบะหมี่เจ๋งไปเลย โอ้จูลี่ฉันขอโทษนะผลักแรงไปหน่อยนะ ไม่นะบะหมี่ของฉันเธอทำลายมันหมดเลยแล้วฉันจะกินมันได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะมาลองเปิดดูกัน เอาไม่นะสาวๆบะหมี่สัตว์ไปทั่วเลย ถ้าจูลี่ไม่ทุบบะหมี่ของฉันเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วตอนนี้เราเต็มไปด้วยบะหมี่เลย ช่างเถอะไปดูกันต่อดีกว่า ฉันขอเปิดเป็นคนแรกได้ไหมเยี่ยม โอ้มันคือช็อกโกแลตสี่เหลี่ยม เจ๋งจังเลย ก่อนอื่นหักมาไปแท่งๆสุดยอดคอยดูนะมันจะกลายเป็นกรงเล็บของฉัน ฮ่า ฮะฉันล้อเล่นนะ แต่ว่าฉันไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน อร่อยจัง มีอาไปต่อได้แล้ว โอเค โอ้ยฉันได้บลูชีสเหม็นๆนะน่าขยะแขยงทำไมฉันถึงได้ของน่าขยะแขยงแบบนี้ด้วยอะ จะกินมันยังไงเนี่ยกลิ่นแรงมากเลย กองขยะยังมีกลิ่นหอมกว่าชีสนี่เลยอะ
Ew.
เอาล่ะมาลองกันอ๋อน่าขยะแขยงอะ อ๋อไม่นะทีน่าทำไมต้องป้อนฉันด้วยอะ ตอนนี้ลมหายใจของฉันเหม็นสุดๆ ตอนนี้ถึงตาฉันเปิดฝาแล้ว อะไรอยู่ใต้ฝานะโอ้โหมันคือมันฝรั่งทอดพริงเกิลส์สุดยอดไปเลย ทำไมฉันต้องให้เธอด้วยไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าทำยังไงให้จูลี่ยกให้ฉัน
Look!
จูลี่ดูนั่นสิอยากลองไหมล่ะรสพริกนะ ดูนั่นสิวุ้มแบบนั้นแหละจูลี่เห็นไหมมันคือรสเผ็ดนะฮะต้องแบบนี้สิเชื่อสนิท อะไรเธอหลอกฉันเหรอมันไม่ใช่รสพริกนะแต่เป็นรสหัวหอม เอาคืนมาเลยอย่าขี้โกงจะกินคนเดียว อร่อยจังจะกินให้หมดในครั้งเดียว เธอทำกล้องมันฝรั่งทอดของฉันพังอะแต่ไม่เป็นไร ฉันทำอะไรที่มันเจ๋งๆฉันจะทำมันฝรั่งทอดทรงกลม มันดูยอดเยี่ยมมาก อย่าแตะเด็ดขาดนะฉันไม่ยอมให้เธอกินเหมือนกัน ได้เวลาจัดการงานศิลปะของฉันแล้ว และมันก็อร่อยมาก
Are you ready?
พวกเธอพร้อมหรือยังงั้นไปกันเลยโอ้โหโจลี่ได้สกิทเทิลส์ และทีน่าได้มันฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าส่วนมีอาได้แครอท งั้นมาเริ่มกันที่ทีน่าฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาดทั้งหมดของฉันคนเดียว
Oh.
ตอนนี้ฉันรับแล้วนะ อ้ามรับได้ โอ้อร่อยจังเลยฉันเห็นว่าพวกเธอทึ่งในความสามารถของฉัน ดูนะว่าฉันทำอะไรได้อีกนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกมาให้หมด จากนั้นขยับมือเล็กน้อยและเป็นกระดาษแวววาวเจ๋งปะ
Let's go!
ใช่แล้วล่ะแต่อย่ามาปอกกระดาษของฉันนะปล่อยให้มันเป็นปากกาอยู่บนโต๊ะสวยงามสิ อ๋อฉันยังมีหมูฝรั่งเหลืออยู่ด้วย งั้นมากินกันให้หมดเลย ฉันรับได้ทุกอันแหละและตอนนี้มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆโอ้มันไม่สำเร็จอะทำไมต้องหัวเราะฉันด้วยอะไม่เป็นไรมาลองอีกครั้ง มันไม่ได้ผลมีอาหยุดหัวเราะสักทีสิ ฉันไม่สนแล้ว ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดและบินหนีไปจากพวกเธอเลยรอก่อนเถอะ
Oh.
อีกนิดเดียว เร็วเข้าโอ้ไม่นะ เลิกหัวเราะได้แล้วลองสกิทเทิลส์ของเธอสักทีสิ
Okay.
ตอนนี้แหละมาตัดห่อกันก่อนแล้วมาลองกัน ฉันชอบสกิทเทิลส์มากๆอาหารทรงกลมตามกฎแน่นอน มันอร่อยและสวยจริงๆดีจังเลย ฉันอยากกินขนมให้หมดเร็วๆแล้ว ฉันยังมีหลอดด้วย มันยิ่งสนุกยิ่งขึ้นล่ะ มีอาอยากกินขนมเหรอ ทีน่าก็อยากได้สกิทเทิลส์เหมือนกัน ไม่มีทางเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ให้เด็ดขาด ทั้งหมดต้องเป็นของฉันคนเดียว โอ้อร่อยจังเลย ฉันมีลูกกวาดเต็มปากอะ โอ้ ดูเหมือนไม่ควรหัวเราะเมื่อมีขนมเต็มปากแบบนี้ โอ้จูลี่เธอทำให้สาวๆเต็มด้วยลูกกวาด แต่ว่าเป็นการแบ่งปันต่างหาก พวกเขาชอบมันนะ กินให้หมดแล้วเขา โอ้จูลี่รู้ทันแผนการของพวกเธอแล้ว ฮะ ยังเหลือใครอีกไหม มีอาเร็วเข้า แครอทรอเธออยู่นะ มีอาตลกจังเลยอะเธอต้องกินเหมือนกระต่าย งั้นฉันจะเป็นกระต่ายก็ได้มาลองกัน เออมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะ ฉันชอบมันด้วยซ้ำ ฉันกินหมดแล้ว มันดีต่อสุขภาพด้วย โอ้มีบางอย่างผิดปกติอะรู้สึกแปลกๆ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ฉันกำลังจะใกล้แล้ว มันถูกไล่มนไว้ ตอนนี้ฉันเป็นกระต่ายที่น่ากลัว ฉันจะกินพวกเธอ ฮ่ากลัวละสิ ใช่ มันตลกมากเลย เป่ายิงฉุบฉันชนะ งั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้ จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นิกก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆ อร่อยจัง ฮะจูลี่หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึอร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อร่อยจัง รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลยฉันแกล้งเธอนะ หวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้วตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆนิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เธอทำอะไรฉันเนี่ยเธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหมเจ๋งโอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมากโชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆเหมือนของจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมากกัดคำเล็กๆดีกว่า โอ้มันคือช็อกโกแลตฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลยแต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิไม่เอาอ่ะมันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจังฉันชอบพริกของฉันมันอร่อยมากๆใช่ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะรีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เองแบบนี้ค่อยดีขึ้นเร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้วแค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะเอาไม่นะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะมันคือซอสพริกนี่พระเจ้าเผ็ดมากกว่าเดิมสินะฮะเธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลยแต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าวเธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์มันคือไข่ช็อกโกแลตเจ๋งเลยแล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจังบางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆแถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าขยะแขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ขี่ลูกกวาดอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเธอทำลายสุดยอดที่ของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย จูลี่ออสการ์ทีน่าพร้อมเริ่ม challenge แล้ว
Okay.
ดูเหมือนว่าออสการ์อยากเริ่มก่อน ดูเหมือนมีบางอย่างที่น่ารังเกียจอยู่ข้างใน เอ้ยหัวหอมเหรอน่าขยะแขยงอะฉันเกลียดมันต้องกินจริงๆเหรอก็ได้ฉันไม่โกหกหอมโง่ๆหรอกไปกันเลย ฉันทำได้ เอ้ย เธออยากกินไหม เร็วเข้า
Hey!
เธอต้องกินให้หมดนะ ก็ได้ฉันรู้แล้วฉันทำได้ โอ๊ยน่าขยะแขยง ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงอะ ฉันอยากร้องไห้แต่ไม่ใช่นะฉันแสบตา โอ้ยังมีอีกตั้งหลายหัวเลยฉันกินไม่ไหวแล้ว โอ้จริงเหรอเนี่ย อะไร ยังมีอีกหัวเหรอไม่ล่ะฉันไม่กินแล้วไม่มีทางโอ้ฉันจะไม่ไหวแล้วมันออกมาแล้ว โอ้โทษทีฉันกั้นไม่ไหวแล้วสาวแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกลูกหนึ่งโอ้ไม่นะ เอ้าอย่านะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันเหลือต้องทำยังไงปิดปากเขาไว้ด้วยเทป เงียบไว้นะออสการ์ แบบนี้เธอต้องไม่เลอะแล้ว โอ้เขายังชั่ว ดูเหมือนว่าฉันถึงตาฉันแล้ว งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ว้าวมันคือเค้กสายรุ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันชอบมันที่สุด หอมด้วย ฉันอยากกินบ้างอย่าเข้ามาใกล้นะออกไปเลย ตอนนี้ตาฉันกินแล้วสายรุ้งแสนวิเศษอะไรอีกอะ แบ่งเราบ้างนะ ไม่มีทางหรอกฉันบอกแล้ว ครั้งหน้าอาจแบ่งก็ได้ โอ้ เป็นสายรุ้งที่อร่อยสุดๆแล้วข้าวที่หน้าเปิดได้แล้ว โอเคงั้นมาดูกัน มันคืออะไรอะ น่าสนใจจังผงนี้กินได้หรือเปล่าเนี่ย มีไว้ทำอะไรอะ มันช่างน่าสงสัยน่าหลงไหลเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าอยากนอนอะ แล้วเข้าตอนสิทีน่าไปอะไรไป ดูเหมือนว่าผงนี้มีอะไรแปลกๆนะ ออสการ์เขียนว่าอะไรโอ้ผงทำให้ง่วงเหรออะไรกันเนี่ยทีน่าตื่นเหมือนเจ้าหญิงนิทานเลย จะปลุกเธอได้ยังไงกันนะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันมีของ ตอนนี้แหละได้เวลา ฮะมันคืออะไรกันเนี่ยเหม็นมากเลย รู้อะไรไหมเธอได้ผงนอนหลับอ่ะอ๋อจริงด้วยเข้าใจแล้ว นี่ฉันมีไอเดียแล้วอย่าแกล้งคนไหมล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะเพื่อนๆฉันคิดว่าฉันเดาได้แล้วทุกเธอทำอะไร ดอกกุหลาบแสนสวย กลายเป็นดอกไม้วิเศษใส่ผงลงไปแล้วก็ลงมือได้ นี่ จูลี่ วันนี้เธอสวยมากเลยนี่สำหรับเธออ๋อน่ารักจังเลยออสการ์ขอบคุณนะ หอมมากด้วย อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะ ไม่ใช่ที่เค้กนะเอาเค้กมา โอ้ใช่แล้วมันของเรา แล้วเข้ามากินกันเถอะ โอ้พวกเธอนี่ โอ้นี่มันอร่อยมาก ตู้เซฟใหม่ยูฮูดูเหมือนว่าครั้งนี้ทีน่าอยากเริ่มก่อน งั้นก็โชคดีนะ มาดูกันว่ามีของอะไรอร่อยรออยู่ อะไรอะ มะนาวเหรอ
Oh no!
ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฉันไม่อยากกินนะ ให้กัดเลยเหรอ มีเปลือกด้วยนะ โอ้ก็ได้ โอ้ยมันเปรี้ยวมากเลยนะฉันเป็นตะคริวไปแล้ว ดูสิ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ อย่าหัวเราะฉันสิ ฉันอยากเห็นพวกเธอเคี้ยวมะนาวบ้าง ออสการ์เปิดได้แล้ว ก็ได้ตอนนี้แหละ อะไรมันเปิดไม่ได้อะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเข้าโอ้เปิดได้แล้วดูสิ ขอบคุณขอบคุณสาวๆเอาล่ะ โอ้ดูนี่สิเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นของฉัน นี่ออกไปเลยนะอย่าเข้าใกล้ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้น โอ้กลิ่นหอม แล้วเข้าจูลี่เปิดเซฟ อยากรู้จังเลยคืออะไรอะ โอ้มันดูเหมือนกล่องอะไรสักอย่างอะ มีไส้อยู่ข้างในด้วย น่าสนใจจัง แต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ฮะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับชุดฉันเลย โอ้มีนาฬิกาอยู่ด้วย อาจเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ได้นะ แปลกจัง เอาล่ะ ฮะ พวกเธอเป็นอะไรกัน เวลาหยุดเหรอ จริงอะโทษทีนะ แต่ฉันต้องการเครื่องดื่มแก้วนี้ออสการ์ และก็ขนมด้วย โอ้อร่อยจังเลย และก็ขนมอร่อยๆนี้ด้วย มันต้องเป็นของฉันทั้งหมด อร่อยมาก นาฬิกานี่มันวิเศษจริงๆ ทีน่าฉันเกือบลืมเธอไปเลย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง โอ้จูลี่อย่าเล่นอะไรแผลงๆสิ ตอนแรกเธอก็ดื่มเครื่องดื่มไปแล้ว ตอนนี้เธอแกล้งพวกเขาอีกเหรอ แต่ตอนนี้ฉันต้องแปลงโฉมให้ออสการ์ ได้เวลา เธอแต่งหน้ามานานแค่ไหนกันเนี่ยจูลี่ อยากรู้จังเลยว่าเธอจะแต่งยังไง ฮะ แบบนี้ออสการ์ต้องดูหรูเลิศ ฮะ นาฬิกาวิเศษฉันอยู่ที่ไหนอะ บูม ยินดีต้อนรับสู่ความจริงทุกคน หวังว่าจะชอบนะเซอร์ไพรส์ของฉันอ๋ออะไรอะ อะไรเครื่องดื่มของฉันน่ะ ฮะดูเธอสิตลกจัง ดูเธอก่อนสิ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเหมือนตัวตลกเลย ดูกระจกก่อนสิ อะไรอะ ฝันร้ายชัดๆ เอาล่ะพร้อมสำหรับ challenge ต่อไปหรือยัง
1, 2, 3, 4, 5.
ออสการ์เธอได้เปิดก่อน แต่ว่าไม่จูลี่เปิดคนแรก อดใจไม่ไหวแล้วในตู้เซฟของฉันคืออะไร โอ้พริงเกิลบะหมี่เหรอ มันอร่อยมากๆ ต้องคีบคำใหญ่ๆออกมา แบบนี้ดูนี่สิ เอาใช่แล้วเราไม่ไหวแล้วอยากกินให้หมด นี่อย่ามองนะ เออฮะเธอตลกมากเลย ดูตัวเองก่อนสิมีแต่อาหารนะ ฮะฉันไม่สนหรอกก็มันอร่อยมากๆมีความสุขจัง อ๋อแล้วใครต่อล่ะตาเธอแล้ว ใช่แล้วตาฉันเอง มันคือ ซอสพริกซาบาสโกจะกินได้ยังไงอะ ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ มันเผ็ดมากนะ เออก็ได้ฉันไม่กลัวความยากลำบากซอสแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกฉันทำได้ เออ มันก็แค่หยดเดียวโอ้ยเผ็ดเด้อนี่มันซอสอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่เอานะออสการ์อย่ามาอ่อนนะ ขอฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ โอ้ดูนี่สิ สวยจังเลย ฉันชอบหิมะ มันดูวิเศษมาก ลูกแก้วลูกนี้ก็สวยมากด้วยทำอะไรได้อ๋อเย็นจังเลยอ่ะ เอาไม่นะฉันทำมันแตก ดูเหมือนว่าอะไรเกิดขึ้นด้วยอ๋อหนาวอ่ะ ทำไมมันหนาวจัง แต่ฉันไม่เป็นไรเออเกิดอะไรขึ้นกับทีน่าจูลี่ก็ด้วย ทำยังไงดีแข็งไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยพวกเธอด้วยซอสพริกตาบาสโก ตอนนี้ต้องทำให้มันร้อนขึ้น ฮะ โอ้ออสการ์มันได้ผลจริงๆแต่ดูเหมือนว่าออสการ์กินซอสพริกมากเกินไปแล้ว จูลี่จะต้องช่วยเพื่อนของเธอนะ โอ้ดอกกุหลาบสวยจังเลยแต่เพื่ออะไร อ๋อเธอฉลาดมากเลยจูลี่ใช่แล้วพวกเธอเป็นทีมเวิร์กแบบนี้เราไม่แพ้แน่นอนทำได้ดีมากแล้วเจอกันใหม่นะ